ไฟไหม้เรือนักท่องเที่ยวโชคดีอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ต้องชื่นชมคนขับเรือ
อืม
เขามีเขาเรียกอะไรนะปฏิภาณไหวพริบเขาบอกว่าตอนแรกเขาส่งลูกเรือเนี่ยขึ้นที่เทียบท่ากินข้าวแล้วเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นเหม็นมาจากเรือเปิดภาพตอนไฟไหม้ขึ้นมาเลยฮะ
ไหวพริบ อืม
นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะถือว่ารุนแรงมากและอย่างที่บอกโชคดีว่าครั้งนี้เนี่ยนักท่องเที่ยว
ใช่
21 ชีวิตปลอดภัยหมดเพราะพอตอนเรือเทียบท่าปรากฏว่า 21 คนเนี่ยลงไปกินข้าวคนขับเรือบอกเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นเหม็นๆคนขับเรือเลยวิทยุสื่อสารไปบอกเรืออีกลำหนึ่งในสังกัดบอกว่าเฮ้ยเรือในสังกัดช่วยมารับนักท่องเที่ยวหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเรือของเราเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นไหม้หลังจากนั้นคอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งอยู่ด้านหลังเรือเกิดลุกไหม้คนขับกระโดดลงน้ำนะฮะไม่ลงน้ำก็ไม่ได้คุณผู้ชมฮะแล้วความน่ากลัวคืออะไรไหมทีมงานเอาบาร์ลงให้หมด เอาบาร์ลงให้หมดแล้วกลับไปที่ภาพเมื่อกี้นี้ ภาพเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมฮะเรือมันจะลอยเข้าหาบ้านคนนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นหัวเรือไหมฮะ
อืม
ภาพนี้สำคัญตรงที่ว่าชาวบ้านก็ตกใจบอกเฮ้ยเรือมันจะพุ่งชนบ้าน
ค่ะ
โชคดีก็คือทางเทศบาลคุณผู้ชมฮะรองนายกเทศบาลอยุธยาคุณกฤษเสถียรมิตรภาพนำเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะฮะไปดับไฟได้ทันส่วนที่ต้องชื่นชมคนขับเรือจะยังไงก็ตามแต่คุณธีรพลเป็นคนขับเรือให้สัมภาษณ์กับช่อง8บอกว่าผมเห็นกลิ่นมันลอยมาจากด้านหลังแล้วมันเหม็นไหม้จนในที่สุดก็เลยบอกเอ๊ะวิทยุสื่อสารไปบอกต้นสังกัดดีกว่าขอเรือลำที่2ให้มารอรับนักท่องเที่ยวซึ่งกำลังกินข้าว 21 คนปรากฏระหว่างเรือลำที่2กำลังเทียบท่าเรือของเขาไหม้พอดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยกระโดดลงน้ำคุณผู้ชมดูภาพมุมสูงดิฮะการดับไฟเนี่ยเขาต้องฉีดรดน้ำเนี่ยนะฮะจากฝั่งแล้วก็ฉีดไปที่เรือ
ค่ะ
ลองฟังเสียงคนขับเรือหน่อยครับ
ไม่ที่อื่นนะห้องเครื่องคือเราเปิดแอร์ไงแล้วคราวนี้ ผมเข้าใจว่าไอ้ไดปั่นแอร์มันร้อนจัด เพราะก่อน ควันมันขึ้นแล้วเครื่องปั่นไฟมันดับก่อนผมก็เข้าใจว่ามันเป็นที่เครื่องปั่นไฟนี่แหละ
ขณะเดียวกันตัวรองนายกว่ายังไงบ้าง
ทางด้านของรองนายกนะคะท่านก็บอกนะคะบอกว่าพอได้รับทราบข่าวค่ะก็นำเรือดับเพลิงแล้วก็รถดับเพลิงทั้งหมดที่มีนะคะ รถ3คันเรืออีก2ลำไปดับไฟค่ะคุณผู้ชมย้ายอย่างรวดเร็วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เปิดเสียงบรรยากาศตอนดับไฟหน่อยดิฮะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะเขาต้องดับจากบนฝั่งถูกไหม
ใช่แล้วก็มีเรือดับเพลิงด้วย
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเรือข้างล่างเนี่ยมันไม่มีน้ำจะใช้ได้แล้วเนี่ยนะฮะเพราะไฟมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วอย่างที่บอกโชคดีหน่อยก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บล่าสุดทางเจ้าท่าจังหวัดอยุธยาเข้าตรวจสอบแต่ว่าการตรวจสอบค่อนข้างยากจริงๆมันจะมีภาพเรือตอนที่ยังปกติอยู่ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ลองเปิดขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งมันเป็นเรือไม้นะครับและเห็นบอกว่าตอนที่ไปเจอเหลือแต่ซากเลยไม่รู้ว่าไฟมันเริ่มจากจุดไหนลองฟังเสียงรองนายกดูหน่อยฮะ
พอดีได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าเห็นเรือเกิดไฟไหม้ด้านท้ายขอรถ
ครับ
ดับเพลิงด่วนปรากฏว่าคราวนี้เราก็ส่งเรือดับเพลิงมาปรากฏว่าเรือไฟไหม้โหมแรงมากนะครับท่านนายกสมทรงก็เลยบอกให้เอารถดับเพลิงมาร่วมด้วยตอนนี้ครับ
ครับ ครับ ครับแล้วตอนนั้นน่ะมีคนทานอาหารอยู่ในเรือป่ะครับ
อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับผมมาถึงเกิดเหตุไฟไหม้เรียบร้อยแล้วแล้วผมเอารถดับเพลิงกับเรือมาดำเนินการครับ
อ๋อ ครับแต่ไฟมันลุกไวอ่ะ
ลุกไวมากครับเพราะว่าเรือเป็นไม้ครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับเปิดภาพขวามือขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะนี่คือภาพก่อนที่มันจะลุกโชนใช่ไหม
ค่ะ
มันจะเป็นเรือไม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นควันเนี่ยมันลอยจากข้างหลังก่อน
ค่ะ
แล้วโชคดีคือคนขับเรือตั้งสติทันถ้าเทียบกับภาพตอนดับเพลิงกลางอากาศเนี่ยนะฮะมุมสูงเอามาเทียบกันครับจะเห็นว่าตอนนี้การจะเข้าไปตรวจพิสูจน์เนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วเห็นใช่ไหมฮะตอนนี้เหลือแต่ไม้เหลือกับโครงเพราะว่าเขาบอกกลิ่นเหม็นมาจากคอมเพรสเซอร์แอร์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวรอทางด้านพถ.ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน